เสื้อตัวนั้นที่ฉันอยากใส่กับชีวิตที่เปลี่ยนไปด้วยกระดาษแผ่นเดียว ทุกความฝันบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด หรือยิ่งใหญ่เกินจินตนาการ และสามารถกลายเป็นความจริงในชีวิตได้นั้น ล้วนมีจุดเริ่มต้นเล็กๆที่เหมือนกัน นั่นคือ การตื่นและการลงมือทำ เฉกเช่นเดียวกันกับชีวิตของข้าพเจ้า ที่มีความฝันที่จะเป็นข้าราชการที่ประชาชนยอมรับและศรัทธา และประสบผลสำเร็จในชีวิต จุดเริ่มต้นเล็กๆของความฝันในการเป็นข้าราชการนั้น เป็นเหตุการณ์ที่ข้าพเจ้าได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเสื้อเพียงหนึ่งตัว ที่สร้างแรงบันดาลใจในการสอบเข้ารับราชการ และกระดาษเพียงหนึ่งแผ่น อันเป็นหลักยึดถือปฏิบัติ และเคล็ดลับในการปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เกิดผลสำเร็จ และเป็นข้าราชการที่ประชาชนยอมรับและศรัทธา ในการเป็นข้าราชการของข้าพเจ้าจนถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขณะนั้นข้าพเจ้ามีอายุ สิบสอง ปี กำลังศึกษาในระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ณ โรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ ต่อมาในวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันหยุดราชการ ข้าพเจ้าได้ใช้ชีวิตประจำวันตามปกติ แต่กลับมีสิ่งหนึ่งแปลกไปจากที่เคยเป็น นั่นคือ ข้าพเจ้าสังเกตเห็นเสื้อหนึ่งตัวได้ถูกนำมาแขวนไว้บริเวณเสาของบ้าน บนเสื้อตัวนั้นมีเครื่องหมายสีทองต่างๆติดอยู่ และมีป้ายชื่อพร้อมกับตำแหน่ง อันเป็นการบ่งบอกว่าเสื้อตัวนี้เป็นของบิดาของข้าพเจ้า ทั้งนี้ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าเครื่องหมายเหล่านั้นหมายถึงอะไร แต่สิ่งแรกที่ข้าพเจ้ารู้สึกหลังจากที่เห็นเสื้อตัวนั้นคือ ความสง่างามของเสื้อที่เปล่งประกายออกมาจนทำให้ข้าพเจ้าเกิดความต้องการที่จะสวมใส่เสื้อตัวนั้นในทันที ข้าพเจ้าจึงรีบเดินไปหยิบเสื้อ พร้อมทั้งแกะกระดุมของเสื้อออกอย่างทนุถนอม และในขณะที่ข้าพเจ้ากำลังจะสวมใส่เสื้อตัวนั้น บิดาข้าพเจ้าได้เดินเข้ามาและพูดกับข้าพเจ้าว่า หยุด อย่าใส่เสื้อตัวนั้น พ่อไม่ให้ใส่ บารมีลูกยังไม่ถึง ถ้าอยากใส่ให้ไปดิ้นรนเอาเองพร้อมทั้งรีบดึงเสื้อตัวนั้นออกจากตัวข้าพเจ้า และรีบนำไปแขวนไว้ที่อื่นทันที ข้าพเจ้าจึงเกิดความคิดที่ว่า วันนี้เรายังไม่มีความเหมาะสมในการสวมใส่เสื้อตัวนี้ แต่สักวันหนึ่งเราจะต้องคู่ควรกับการใส่เสื้อที่คล้ายกับเสื้อตัวนี้ และมีป้ายชื่อติดที่เสื้อที่เป็นของเราให้ได้ และบอกกับตัวเองว่า นี่คือความฝันที่เราจะต้องทำให้เกิดขึ้นจริง จากนั้นข้าพเจ้าได้ใช้ระยะเวลา สิบสอง ปีในการศึกษาเรียนรู้และพัฒนาตนเอง หลังจากที่ทำความเข้าใจกับตนเองว่า การจะทำความฝันให้กลายเป็นจริงได้ เราจะต้องตื่นและลงมือทำเท่านั้น ข้าพเจ้าจึงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำความฝันให้กลายเป็นจริง ด้วยความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองให้เป็นคนดี คนเก่ง หมั่นศึกษาหาความรู้อย่างสม่ำเสมอ ไม่ทำตัวเป็นคนที่น้ำเต็มแก้ว ค้นหาบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจในการสอบเข้ารับราชการ พร้อมทั้งหาเคล็ดลับวิธีการต่างๆ ในการสอบเข้ารับราชการจากบุคคลเหล่านั้น เพื่อจะนำมาปรับใช้ให้ง่ายต่อการลงมือทำได้จริง เพื่อที่จะสานต่อความฝันที่จะสวมใส่เสื้อตัวนั้นแบบของบิดาตามที่เคยตั้งใจไว้ และในที่สุดข้าพเจ้าก็สามารถทำให้ความฝันกลายเป็นความจริงได้ ข้าพเจ้าสามารถสอบบรรจุเป็นข้าราชการ สังกัดกรมการพัฒนาชุมชน ในตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ ทำให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสสวมใส่เสื้อตัวนี้ได้อย่างภาคภูมิใจ โดยมีบิดาเป็นผู้ติดเครื่องหมายและป้ายชื่อ พร้อมกับสวมใส่เสื้อตัวนี้ให้ พร้อมกับคำพูดที่ว่า วันนี้ลูกมีความเหมาะสมที่จะใส่เสื้อตัวนี้แล้ว นั่นคือ เสื้อเครื่องแบบข้าราชการชุดสีกากีในวันที่ต้องเดินทางไปรายงานตัวเพื่อบรรจุรับราชการในตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการหรือพัฒนากร ณ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ข้าพเจ้าได้แต่งเครื่องแบบข้าราชการไปรายงานตัวด้วยความภาคภูมิใจในตัวเอง หลังจากที่ข้าพเจ้าได้รายงานตัวพร้อมทั้งแนะนำตัวกับนายอำเภอตาพระยาและหัวหน้าส่วนราชการเสร็จสิ้นแล้ว ข้าพเจ้าได้รับการปฐมนิเทศเรื่องสำคัญต่างๆ ในการรับราชการตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ จากพัฒนาการอำเภอตาพระยา ซึ่งระหว่างที่ประถมนิเทศอยู่นั้น ท่านได้ชี้ไปยังกระดาษหนึ่งแผ่น ที่ติดอยู่บริเวณผนังด้านข้าง ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอตาพระยา และกล่าวว่า กระดาษที่เห็นแผ่นนั้นแหละ คือเคล็ดลับในการทำงานให้ประสบความสำเร็จในชีวิตของพัฒนากรถ้าไม่ดีจริง กรมของเราคงไม่นำมาเป็นค่านิยมให้คนยึดถือปฏิบัติหรอก ดังนั้นไปท่องจำให้ขึ้นใจนะ ข้าพเจ้าจึงเกิดความคิดขึ้นมาในใจทันทีว่า เมื่อก่อนเรามีจุดเริ่มต้นแรงบันดาลใจในการสอบรับราชการเป็นเสื้อเพียงหนึ่งตัว ดังนั้นกระดาษเพียงหนึ่งแผ่นนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นความสำเร็จในชีวิตของการเป็นข้าราชการ เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้ว ข้าพเจ้าจึงขออนุญาตพัฒนาการอำเภอ ในการลุกขึ้นไปอ่านเนื้อหาในกระดาษแผ่นนั้น โดยด้านบนของกระดาษมีหัวข้อที่ออกแบบมาให้อ่านได้อย่างชัดเจน ซึ่งพิมพ์ไว้ว่า ค่านิยมองค์การ กรมการพัฒนาชุมชน เนื้อหาในกระดาษแผ่นนั้นมีการออกแบบการจัดวางเนื้อหาและภาพประกอบอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งนิยามคำศัพท์ต่างๆ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษและตัวย่อที่ง่ายต่อการจดจำ พร้อมทั้งความหมายและคำอธิบาย อันเป็นหลักในการปฏิบัติงานของบุคลากร กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย คือ A. Appreciation ชื่นชม B. Bravery กล้าหาญ C. Creativity สร้างสรรค์ D. Discovery ใฝ่รู้ E. Empathy เข้าใจ F. Facilitation เอื้ออำนวย S. Simplify ทำให้ง่าย P. Practical ปฏิบัติได้จริง เมื่อข้าพเจ้าได้วิเคราะห์และประยุกต์ค่านิยมองค์การ กรมการพัฒนาชุมชนมาใช้ในการรับราชการให้ประสบผลสำเร็จ ตามที่พัฒนาการอำเภอตาพระยาได้แนะนำไว้ จึงได้แนวทางปฏิบัติออกมาดังนี้ พัฒนากรจะต้องเป็นบุคคลที่มีความกล้าหาญในการที่จะพัฒนาชุมชนอย่างไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากและอุปสรรคปัญหา มีความคิดที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในชุมชน แม้ว่าจะเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่ไม่เคยปรากฏที่ไหนก็ตาม อันเป็นผลจากการใฝ่เรียนรู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์อยู่เสมอ โดยมีบทบาทเป็นผู้เอื้ออำนวยในกระบวนการพัฒนาชุมชนที่ให้การยกย่องและให้เกียรติกับประชาชน ในการเข้ามามีส่วนร่วมการพัฒนาชุมชนของตนเอง อีกทั้งยังต้องมีความเข้าใจในความแตกต่างของประชาชนในชุมชน โดยประยุกต์ความรู้ทางวิชาการเพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจและลงมือทำ ซึ่งจะส่งผลให้การพัฒนาชุมชนของประชาชนและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน สามารถปฏิบัติได้จริงและสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ต่อมา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ส่งเสริมและสนับสนุนหมู่บ้านในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ เข้าร่วมคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งข้าพเจ้าจึงได้นำความรู้ความสามารถที่มีมาใช้ในการพัฒนาหมู่บ้าน และเตรียมความพร้อมในการเข้าคัดสรรกิจกรรมในครั้งนี้ จึงวางแผนการทำงานร่วมกับประชาชน องค์กร หน่วยงานภาคีเครือข่าย ทั้งในและนอกหมู่บ้าน โดยประยุกต์ความรู้ร่วมกับค่านิยมองค์การ กรมการพัฒนาชุมชน ก่อให้เกิดผลลัพธ์คือ การได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้รับโล่รางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ส่งผลให้ประชาชนในหมู่บ้าน เกิดความภาคภูมิใจ และเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง ที่ได้ร่วมกันพัฒนาหมู่บ้าน จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และเป็นที่ยอมรับแก่สาธารณชนได้ ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเอง โดยการสร้างความมั่นคงทางอาหาร เช่นการปลูกผักสวนครัว เพื่อลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ในครัวเรือน พร้อมทั้งแจกจ่ายแก่ผู้อื่นเป็นต้น การอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อม ด้วยการปลูกป่าชุมชน และการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ด้วยการเน้นให้ประชาชนร่วมกันพัฒนา และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้าน เพื่อให้คนในชุมชนมีความรักและสามัคคีในหมู่คณะ พร้อมทั้งเน้นให้เยาวชนในหมู่บ้าน ได้ร่วมมีบทบาทในการดำเนินงานของหมู่บ้าน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อเยาวชน ที่จะเติบโตมาเป็นแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านต่อไป จากการประยุกต์ใช้ความรู้ความสามารถในการพัฒนาชุมชน มาบูรณาการร่วมกับค่านิยมองค์การ กรมการพัฒนาชุมชน อันเป็นเทคนิคในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของข้าพเจ้า ให้ประสบผลสำเร็จ และมีผลงานเชิงประจักษ์ อาทิเช่น รางวัลชนะเลิศ ประเภทจอมขยัน ตามโครงการ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ชาวพชสุขภาพดี กรมการพัฒนาชุมชน รางวัลบุคคลต้นแบบการขับเคลื่อนค่านิยม A B C D E F S and P ดีเด่น ด้านใฝ่รู้ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระแก้ว รางวัลวาทศิลป์ดีเด่น วิทยาลัยการพัฒนาชุมชน เป็นต้น และรางวัลที่สำคัญส่งผลอย่างมากในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ในฐานะข้าราชการนั่นคือ ความศรัทธาที่ประชาชนในหมู่บ้านมีให้กับข้าพเจ้า ด้วยการรับฟังเกิดความไว้วางใจและเต็มใจที่จะร่วมพัฒนาหมู่บ้าน พร้อมทั้งมอบความรักและเอ็นดูข้าพเจ้าเหมือนลูกหลานในหมู่บ้าน ที่ต้องการพัฒนาหมู่บ้านของตนเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป สุดท้ายนี้ จุดเริ่มต้นความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ราชการในฐานะข้าราชการของข้าพเจ้า อาจมีเพียงแค่เสื้อหนึ่งตัวและกระดาษเพียงหนึ่งแผ่น แต่การปฏิบัติหน้าที่ราชการท่ามกลางสถานการณ์ต่างๆในยุคปัจจุบันให้ประสบความสำเร็จได้นั้น เราจะต้องมีอุดมการณ์และแรงบันดาลใจ passion ในการทำงานและให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆ เปรียบเสมือนการพัฒนาชุมชนที่หากไม่สามารถพัฒนาประชาชนเพียงหนึ่งคนให้สำเร็จได้ ย่อมไม่สามารถพัฒนาประชาชนทั้งหมู่บ้านได้ หากไม่สามารถพัฒนาประชาชนหนึ่งหมู่บ้านได้ ย่อมไม่สามารถพัฒนาประชาชนหนึ่งตำบลได้เช่นกัน และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น หากข้าพเจ้าไม่ใส่ใจพัฒนาตนเองแม้เพียงเล็กน้อย ย่อมไม่สามารถไปพัฒนาผู้อื่นได้อย่างแน่นอน ดังนั้น การให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นรายละเอียดเล็กน้อย จึงเป็นส่วนประกอบสำคัญที่จะทำให้เกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ และในวันที่ความฝันของข้าพเจ้าได้กลายเป็นความจริง จากการที่ข้าพเจ้าตื่นและลงมือทำ และสามารถสวมใส่เครื่องแบบข้าราชการ เสื้อตัวนั้นที่ฉันอยากใส่ ได้อย่างเต็มภาคภูมิ และเป็นศรัทธาที่เดินได้ในฐานะพัฒนากรของประชาชน